ซีลีนปะ
Spend this check
ซีลีนตอนนี้โซเอาไปหมดละ
I'ma take myself.
โอ้ยลูกนี้ดีมากลูกนี้ดีมาก
Me to drop some money, dropping all my money.
โอ้เผาเงิน
เม้นก่อน
สวัสดีค่ะ
จะ4 ทุ่มแล้ว
วันนี้ก็คือทุกคนเนี่ยยอมมานอนกันที่สตูเมนก่อนเลย เพื่อที่จะมาอัด
วันนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันอ่ะจะไม่เคยฟังและไม่เคยดูเลย เพราะอะไรรู้ป่ะอาทิตย์แล้วงานยุ่งมากจริง
จริงครับ
ตัดทีเดียวว่าจะแบบมันเป็นไปได้เองนะโดยการที่ไม่ได้ฟังอ่ะ
มามามา
มา
โอเค
ลงแล้ว
อ๋อมันแค่2 นาทีกว่าเองเหรอทำไมน้อยจัง
ใช่เพลงน้อยมาก
น้อยจังอันนี้คือเพลงจริง
เพลงน้อยมาก
ๆ ก็คือสั้น
เหมือน stage เลย
สั้น
มาเดี๋ยวก่อนอื่น เราให้คุณเต้อธิบายก่อนเพลงนี้คืออะไรยังไงครับคุณเต้
เพลงนี้ก็คือแสดงความรวยของ LISA ครับ
ว้าว
แค่นั้นเลยเพราะเนื้อเพลงแบบรวยแบบรวยรวยเท่านั้นแบบเราเป็นคนฟังเราก็รู้สึกว่ารวยตาม ใช่ฟังปุ๊บแบบอยากจะวิ่งไปกดเงินใน ATM อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไม่มีตังค์ขนาดในบัญชี
ไม่แปลกหรอกที่จะรวยเพราะอะไร เพราะว่าน้องทุ่มเทกับการทำงานยาวนาน วันนี้ก็มีเพลงของตัวเองแล้ว
พี่คิมก็ทุ่มเทจากการทำงานมายาวนาน
มันไม่มีเหมือนกันหมดกับวิก
มันวิก
เพราะฉะนั้นก็คือสปอนเข้าได้นะครับผมสำหรับคิว
ครับ
React ของ Blackpink LISA อะไรเนี้ยจองคิวล่วงหน้าเป็นปีๆก็เข้าได้
ตอนนี้คือแบบทุกเพลงอ่ะวิกไม่ว่าจะทรงไหนก็คือคิมมีหมดแล้ว
คิมสามารถเป็นให้ได้ทั้ง 4 คนเลยไม่ว่าจะเป็น LISA โรเซ่จีซูเจนนี่
ขาดอย่างเดียวมันยังไม่มีแห อยากหว่านแหก็หว่านแหไปเลยสิคะ
บอกว่าเพลง Money เนี่ยเป็นซิงเกิลที่2นะครับผมจากอัลบั้มของลาลิสาก็คือเป็นอัลบั้มโซโล่อัลบั้มแรกของ
ครับ
LISA เลย
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวไปฟังกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้ยตื่นเต้น
พร้อมนะทุกคน
พร้อมครับ
หนึ่งสอง <laughs> ตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้นจริงผม
ตื่นเต้นจริง
หนึ่ง
จิกหมอนอยู่แหละ
สองสามอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเปิดด้วยแดนเซอร์
ว้ายชุด
It's the end of the month and the weekend.
ซีลีนปะ
Spend this check
ซีลีน
ว้าว
ตอนนี้โซเอาไปหมดแล้ว
Myself, I'ma spend it on myself. I'ma
อุ้ย location สวยอ่ะ
pouring, I'ma pour it on myself.
เช็คเช็คเช็คโอ้เดี๋ยวชอบดีมากเฮ้ย
That's that shit that's never getting bounced.
ว้าว
Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me.
โอ้โหรวยมาก
โอ้ยลูกนี้ดีมากลูกนี้ดีมาก
I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money.
รองเท้า
โอ้
Twerking, twerking when I buy the things I like.
โอ้โห
Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
โอ้โห
Everyone silent.
ว้าว
ดีมากเลย
Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean.
ต้องไว้ผมอะ
Me when it's a green, when it's a green,
นี่
ว้าว
Give me what the
รวยอะ
ก็โปรยไปเลยสิ
hell I want.
คะ
Give me what the hell I want.
ชอบคนนี้
Check the money making bank account number.
อยากมีแดนเซอร์เป็นของตัวเองบ้างอะ
เนาะ
อันนี้แบบทีม YCA คือที่สุดละ
จริง
ว่า ชอบแดนเซอร์เขาจังเลย
อู้อู้
โอ้
inner
โอ้โห
รองเท้าสวย
ฉันชอบ
อันนี้ชอบมาก
รองเท้าสวยอะรองเท้าสวย
รองเท้าเนี้ย
รองเท้า Hello Kitty
อ๋อเหรอ
ใช่ โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหการเต้น
ลายคือแบบลายดีมาก
อุ้ย
I can mean it up
จบ
โอ้โห อันนี้ดีมากอันนี้
เจ
อันนี้เกินไปอ่ะ
หน้ากล้องคือแบบละอ้า
ว่า
โอ้ย
ว้า
โอ้ย
อุ้ยตำนานร้านเหล้าท่านี้ต้องมาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเข้ามาธีมเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหว โอ้ my god
เด่นมากอ่ะเด่นมาก
โอ้ย
อ๋อ
กัดนิ้ว เชี่ยดูหน้าดิแบบ
อุ้ยอุ้ย
เบรกแดนเหรอ
หุยเบลซีลีน
เฮ้
ว้า
ย
ว
ดีใจ
โอ้ยลีจอง
ว้าว
ว้าว
ว้ายเมื่อกี้ไฟเหรอ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เลิศเนาะเจ้เขา
โอ้ เผาเงินเผาเงิน
โอ้โห
ใช่คิมปะเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
โอ้
กระโดด
กระโดดแล้ว twerk
โอ้
มัน
เนาะ จบ
อุ้ยท่อนนี้ดี
หุยโลคือดีว่ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้ยอยากดูอีก
โอ
โอ
มันมี stage เดียวเหรอ้
้
มีอีกไหมมี stage ไหม
ยังไม่มี stage สำหรับวันนี้ยังไม่มี
สารบันนี่เหรออ๋อ
stage เพิ่งจะปล่อย
แต่ละ
หุยแซ่บมากเลยอ่ะ
ชอบแต่ชอบอันเนี้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
Money is a terrible master but an excellent มันเหมือนความหมายเป็น feel ประมาณว่าแบบเราอยากเป็นทาสเงินแต่ให้เงินเป็นทาสเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ต้องรวยขนาดไหนถึงจะมีแบบเงินเป็นทาสเรา
า
เชื่อดีมาก
ชอบช็อตที่เผาเงินมากเลยคือแบบว่ามันเยอะจนแบบเผาเล่นอ่ะ
ดีมาก
<laughs> เผาเล่นไปเลยจ้า
ถึงแม้ว่าแบบว่าเพลงนี้จะไม่ใช่เป็น
จริง
MV จะเป็นแบบว่าเป็น performance video ใช่ปะแต่ว่ามันมีหลายๆช็อตที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็
ค่ะ
special อ่ะมันเหมือน
อืม
เออ
ใน MV เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าจะเป็นชุดน้องถึงแม้จะมีแค่2ชุด
อ่า เออ
จริง
แต่แบบทั้งชุดเนี่ยแม่งก็มี detail ไม่ว่าจะเป็นแบบรองเท้าอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็น
เป็นคิตตี้
จะเป็นเสื้อหรือว่าอะไรจากซีรีส์อะไรเงี้ยคือแบบมันโดดเด่นมาก
อ่า
โอ้โหกางเกงแดงแบบ ลายอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นการถ่ายแดนเซอร์แล้วก็ไปเปิดที่จอก่อนนะเนี่ย คือเนี่ยมีการถ่ายแดนเซอร์ไปเปิดเป็นเงาอันนี้ก่อนแล้วก็แดนเซอร์มาเต้นตรงนี้อีกทีนึง มันเหมือนซ้อน
เอ๊ะชุด
นี่ได้
เวที
นี้สวย
ชอบเนี่ยได้ชอบ ปึ๊บ
อ่า
อ๋อช็อตเด้ง
อันนี้ที่เรากด pause ไว้อะคือเราแค่จะแบบว่า
เออ
LISA เนี่ยเขาพัฒนาการตัวเองทั้งแบบ
เออ
body รูปลักษณ์เขาอย่างเงี้ย
อ่า
body เขา firm มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุคเนี้ยสายฝอมาก
เออ
จร
อ่าจริง
ิง
ผิวแทนแบบ
จริง
จริง
คือแบบทุกอย่างมันดูลงตัวหมดเลยอะเราเลยชอบมากตอนที่เราดูคือเรากรี๊ดมาก
เอ
อืม
อ
รักน้องลุคนี้ชอบ
ความเฟอร์ของ
รองเท้า
จะร้องไห้ขอดมยาดมก่อน
รองเท้านี้
เย้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของน้อง คือเราจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราชอบสไตล์อะไรแบบนี้ของน้องอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่น้องไปรายการ Youth With You อ่ะ
อืม
อ่า
มันจะมี stage อะไร feeling นี้ให้ดูเยอะเนาะ
อ่า
ใช่ใช่
จริงๆเราว่าดีนะ stage อ่ะมันไม่ได้มีซีนพวกแบบฉากหรือว่าอะไรมาแย่งซีนน้องเยอะมันเห็นแบบเห็นจริงๆอ่ะว่าคนคนนี้เต้นเก่งอ่ะ
อืม
อ่า
เข้าใจป่ะเออก็เลยชอบอะไรอย่างงี้
performance dance ที่แบบดีอันหนึ่งเลย
ใช
แล้วคือแบบเขาเปิดโอกาสให้แดนเซอร์จิกกล้องด้วยนะ
่
อ่
เมื่อกี้แบบแต่ละช็
อ่า
า
อตคือแบบซัมเมอร์
จริงจริง
ใช่
นี่แล้วแบบสายตาคือแบบโอ้โหแดนเซอร์ก็รวยอ่ะ
ฉันชอบความที่ทุกคนก็คือ recap dancer
ดังจริงดังจริง
ดังนะ
พี่ลีจอก็
คนตามเป็นล้านแล้วนี่ใช่ป่ะเหมือนจะคนตามเป็นล้าน
จริง
อืม
ทั้งแบบทีม YGA ก็คือแบบเห็นกันมายาวนานก็คือมีความสามารถจริงๆอืมค่ะ
ใช่
โอเค
เย้
ปุจฉาวิปัสสนาวันนี้นะครับผมช่วงใหม่ไม่รู้ไม่ได้มานานนะครับปุจฉาวิปัสสนาวันนี้นะครับผมคิดเห็นอย่างไรครั้งแรกที่ดู
อ่า
performance dance ของ LISA เพลงนี้ Money รู้สึกยังไงกันบ้างให้อธิบายผ่านคำแค่3คำนะครับผม
ค่ะ
คอมเมนต์มาข้างล่างตรงนี้นะครับโอเค
อ่า
วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนแล้วครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับที่สำคัญต้องกดกระ
ดิ่งค่ะ
กระดิ่งด้วยนะครับ
ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
บาย
ย
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ